เคราตินสดแสบตาแสบจมูกชิบหายเลย แต่ให้ผลลัพธ์ได้แค่ลดการชี้ฟูทำให้ตรงก็ไม่ได้ แต่สวัสดีแม่ช่างเสริมสวยทุกคนจ้า ช่างคนไหนที่ตามหาเคราตินออร์แกนิกอยากใช้เคราตินแต่ไม่เอาแสบตาไม่เอาแสบจมูกแล้วต้องกลิ่นหอมแล้วเน้นการบำรุงลดฟูได้นะ วันนี้หนูมาแนะนำให้เนาะตัวนี้เลยเป็นเคราตินสูตรออร์แกนิกพี่ฟังรายละเอียดดีนะเคราตินออร์แกนิกตัวนี้เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมแบบน้ำหอมผู้ชายเลย ไม่แสบตาไม่แสบจมูก ไม่ระคายเคืองและไม่เกิดอาการแพ้หนูขายมาทั้งหมด สิบ ปีคู่กับเจ้าดั้งเดิมเคราตินนะสำหรับช่างเสริมสวยที่ตามหาเคราตินใช้กับคนที่ดัดผมดัดเย็นดัดสปาเสร็จแล้วทำเคราตินต่อโดยที่ลอนไม่คลายหรือจะใช้กับคนที่ดัดผมมาแล้วลอนไม่คลายก็ตัวนี้เหมือนกันลูกค้าที่ทำสีมาสีแฟชั่นอะไรก็ตามแหละที่ไม่เกินระดับ เจ็ดทำตัวนี้หลังทำสีได้โดยสีไม่ fade มันเรียกว่าเคราตินออร์แกนิกเป็นเคราตินที่ไม่แสบตาไม่แสบจมูกและไม่ทำให้สี fade สีไม่เกินระดับ เจ็ด นั่นเองเนาะช่างเสริมสวยคนไหนที่ตามหาอยู่นะมันมีให้เลือกอยู่สองขวดนะขวดนี้เรียกว่าแชมพูเปิดเกล็ดผมแชมพูเปิดเกล็ดผมเวลาสระผมต้องหยาบถ้าสระแล้วนุ่มไม่เรียกว่าเปิดเกล็ดผมนะเป็นสีใสนะส่วนตัวนี้เรียกว่าเคราตินออร์แกนิกเคราตินออร์แกนิกมันจะเป็นหมายเลขสองมันจะมีกลิ่นที่หอมมากหอมแบบน้ำหอมผู้ชายมากๆช่างเสริมสวยคนไหนอยากใช้เคราตินแต่มีโรคประจำตัวเน้นฟื้นฟูลดการชี้ฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลือกตัวนี้ดีกว่าเคราตินสดยังไงพี่ฟังหนูง่ายๆเคราตินสดแสบตาแสบจมูกชิบหายเลยแต่ให้ผลลัพธ์ได้แค่ลดการชี้ฟูทำให้ตรงก็ไม่ได้แต่ตัวนี้ลดการชี้ฟูเหมือนกันแหละแต่ได้ลดแต่ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่แสบตาไม่แสบจมูกมันดีกว่าเคราตินสดร้อยเท่าพันเท่าส่วนราคาของเขาหนูบอกเลยขวดละแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทแชมพูเปิดเกล็ดผมของเขา สามร้อยสามสิบ บาทเพราะฉะนั้นใครมีเปิดเกล็ดอยู่แล้วก็ซื้อแค่เคราตินดีกว่าการใช้เคราตินสดที่มีสารฟอร์มาลีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้เลขข้างหน้าเคราตินเนี่ยที่เห็นกันนะว่า สี่ ศูนย์ สี่ แปด สิบสอง เนี่ยมันคือปริมาณของสารฟอร์มาลีนหรือเรียกว่าสารดองศพยิ่งเลขสูงเท่าไหร่โอกาสที่ส่งผลเสียกับร่างกายอ่ะมันยิ่งไปกระตุ้นมะเร็งในร่างกายเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่จะใช้ก็ต้องพิจารณากันดีๆว่าตัวไหนปลอดภัยตัวไหนแสบตาจากฟอร์มาลีนสารดองศพหรือแสบตาจากแอลกอฮอล์ก็ว่ากันแต่ตัวนี้ไม่แสบตาไม่แสบจมูกและเป็นออร์แกนิกเปิดดมได้กลิ่นหอมมากเดี๋ยวดมให้ดูก่อนไปนะดูนะ อ่านี่ดูนี่เนื้อของเขานะ หอมหนูกล้าท้าเลยใครซื้อไปบอกแสบตาหนูคืนเงินให้สิบเท่าเพราะขายมาสิบปีช่างทุกคนชอบมากยิ่งใครที่ดัดผมหนูจะบอกนะเคราตินออร์แกนิกตัวนี้ช่างเสริมสวยหลายคนทำตามหนูนะเอาไปทาปลายพันแกนสงสัยไหมเฮ้ยเอาไปทาปลายพันแกนแล้วมันได้ลอนเหรอลอนไม่คลายเหรอเพราะมันเป็นเคราตินนะก็ถ้ามันคลายหนูจะแนะนำให้พี่ใช้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นใครอยากเลือดใครอยากดัดแล้วดันอยากดัดแล้วลอนเด้งลอนสวยโดยที่ลอนไม่เกาะเป็นไฟขัดหม้อให้พี่เอาเคราตินออร์แกนิกบีบใส่ถ้วยแล้วแต้มปลายผมแล้วนวดแล้วพันเข้าเครื่องพันเข้าเครื่องลอนเด้งมากหนูไปแล้วนะฝากด้วยเคราตินออร์แกนิกสำหรับช่างเสริมสวยตามหาไม่เอาแสบตาไม่เอาแสบจมูกแต่ต้องได้ลดการชี้ฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ดีกว่าเคราตินสดแน่นอนไปละจ้าสวัสดีจ้า